ผมชื่อมอนครับ ชื่อจริงชื่อจตุรพรเสริมชีพครับ ปัจจุบันก็เป็น ผู้เริ่มดีกว่านะครับว่าทำธุรกิจแนวใหม่แบบนี้ ทำสนามสเก็ต สนาม community extreme อีกธุรกิจหนึ่งเราทำขายสินค้าครับ ขายเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ไอที ต้องถามว่าตอนแรกเราตั้งชื่อเนี่ย เรามีชื่อก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นคือการรวมๆกันมาแล้วเราคิดไม่ออกว่าจะตั้งว่าอะไรหรือยังไง เราก็เลยกลายเป็นว่าเอาจุดเริ่มต้นของเรามาก่อน พอเรารวมตัวกันได้ ก็เลยเกิดคำว่าเติมเต็มคนในครอบครัว เติมเต็ม ช่วงเวลา ต่างๆ เพราะสิ่งที่เราเห็นหลังจากที่เรากลับมาเล่นคือ ยุคสมัยในวันนี้มันเปลี่ยนไป ช่วงเวลาของครอบครัวมันหายไปจริงๆ เด็กผู้ปกครอง ที่มาครับเกือบ 80-90% เขา happy กับการที่เห็นลูกเขาไม่ได้ไปเล่น โซเชียล นั่งเล่นอยู่กับโทรศัพท์ เห็นลูกมาเล่น คุณพ่อไปสอนจับลูกเล่น ลูกสอนพ่อเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ คือกลายเป็นว่าเราเห็นแบบ ครอบครัวจริงๆที่เกิดขึ้นอาม่ามานั่งดูหลานนี่ครับ <laughs> คือเราเห็นอารมณ์แบบนี้เยอะมากครับ เราก็เลยเอาโอเคเนี่ยคือการเติมเต็มจริงๆ หลักๆเนี่ยเราจะมีประมาณ 4 โซน 4 โซนนะก็คือโซนสเก็ตแหละ โซน park โซนด้านนอกที่เป็น park เลย สเก็ตจ๋าๆเลย แล้วก็มี bowl มี pump track ที่สำหรับสเก็ตก็เล่นได้ จักรยานก็เล่นได้ balance bike ก็เล่นได้ แล้วก็พอคุณเล่นเสร็จคุณก็ต้องมีจุดพักผ่อนเนาะเราก็เพิ่ม จุดด้านในที่เป็นคาเฟ่แต่คาเฟ่การดีไซน์ของเราก็คือไม่ได้เป็นคาเฟ่จ๋า เราพยายาม ทำให้คาเฟ่นี้ ให้ผู้ใหญ่เข้ามานั่งแล้วไม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ผิดแปลกอะไรเขาไม่ได้ดู อึดอัดอะไร อยากให้เข้ามานั่งสบายๆ ลูกหลานวิ่งเล่นข้างนอกได้ ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างในได้ มี station นั่งชิลๆสำหรับวัยรุ่น เรายังคงมีพื้นที่สำหรับถ่ายรูปเล็กๆ ให้บ้าง มีเคาน์เตอร์ให้รู้สึกว่า น้องมานั่งถ่ายรูปสวยๆน่ารักเก๋ๆได้บ้างครับ แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็น โซนขายของแหละ shop ต่างๆที่เรา ทำมาเพื่อเด็กสเก็ต แล้วก็โซนต่อมาคือโซน camping ครับ โซน camping นี่คือใหม่เลยผมมีเพื่อนทำ camping ผมก็เลยคุยกันจอยกัน แล้วก็มีเพิ่มโซน camping นี้ขึ้นมาครับ ก็ทั้งสินค้าขายแล้วก็เผื่อแบบ คุณจะไปแคมป์สวนผึ้งก็แวะ เติมของครับ ลืมอะไรที่บ้านก็แวะช้อปปิ้งที่ผมได้เลยครับ คุณจะได้เห็น park extreme ที่มีพร้อมทุกอย่าง ที่คุณต้องแบบอยากจะลองเล่น อยากจะกลับมาเติมความฝัน หรือเอาความฝันของเราไปเติมต่อให้กับคนอื่น เรารวม ความสนุกจริงๆเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็ไม่ได้เป็นทำเพื่อแค่สเก็ตจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น extreme ก็ได้คือคุณใส่รองเท้าคู่หนึ่งแล้วมาวิ่งกับเราในสนามผมก็ happy แล้วนะ คือผมเป็น gen ที่อยู่กับหลานแล้วก็อยู่กับคุณปู่คุณย่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ <coughs> เราก็จะเห็นว่าอากงอาม่าที่บ้านเขาเหงา แค่พาเขามาครับพาเขามานั่งเล่น มาเดินดูหลานเล่นผมว่าผมเห็นรอยยิ้มพวกนี้แล้วผมแบบ happy happy มาก ผมรักมันมากจริงๆ ตรงนี้เราจะได้เห็น park นั้น แล้วก็ คุณจะได้รับความสะดวกสบาย ทั้งห้องน้ำ ทั้งจุดพักคอยต่างๆหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่ต้องการมา relax มา hang out เราก็มี สนามสเก็ตของเราหรือ Fulfill Park เราเนี่ยครับก็อยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยครับที่จังหวัดราชบุรีครับอยู่ทางที่จะลงไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยว สวนผึ้ง คุณก็จะผ่านของผมนี่แหละอยู่ก่อนถึงสี่แยกบางแพเลยครับติดถนนใหญ่เลยครับมาเห็นชัดแน่นอน ผมว่าไม่เดี๋ยวนี้ไม่น่าไกลแล้วครับเพราะว่าขับรถก็บวกลบชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้ครับเรื่อยๆชิวๆ one day trip ได้ครับ ถ้าให้ฝากถึงเด็กสเก็ตเนี่ยผมว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับมีที่ให้เขาเล่นเขามาแล้วครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมอยากฝากจริงๆก็คืออยากฝากให้ ทุกคนลองเปิดใจดู กับกีฬาประเภทใหม่ๆแบบนี้บางทีเราอาจจะมองว่า มันอันตรายมันไม่เหมาะสมมันไม่โอเคหรือภาพลักษณ์ที่คุณมองมันไม่โอเค ผมอยากให้เปลี่ยนภาพลักษณ์ในการมองใหม่เพราะจริงๆแล้ว อุปกรณ์ประเภทนี้กีฬาประเภทนี้ ในต่างประเทศเขาได้รับการยอมรับสูงมากเขาใช้เป็นยานพาหนะนึงเหมือนจักรยานคันนึงในการแบบไปเล่นกับเพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆ ในการเดินทางต่างๆด้วย ครับ ผมอยากให้มีคนอื่นทำแบบผมเพิ่มอยากให้มีทุกที่เมื่อคุณเอาแผ่นสเก็ตติดหลังรถติดหลังเบาะไป จอดปุ๊บคุณหยิบแผ่นแล้ววิ่งเล่นได้เลยไม่ต้องเติมเต็มที่ผมที่เดียวไปเติมทั้งประเทศเลยก็ได้ครับสนุกกว่าครับ